หลังสวนเทรนนิ่ง
เสิร์ฟ แบ็คเบิร์กยัง
เราเน้น training
แบ็คเบิร์กยังไม่ชัวร์เลย
รอเข้าเลยรอเข้าเลยผมซ้อนแน่
test test
มาหลง
ให้ test
ผมว่าอยู่ผมไม่
ปึ๊บม้วนตรงนี้
เอาชัวร์ก่อน
อ้าว
เอาชัวร์ก่อน
แล้วม้วนครับ
เอาชัวร์
ม้วนแล้วก็ดัน
เอาคุณส่งโทรศัพท์มาที่นี่โทรศัพท์อยู่ เอาแบบให้ลงก่อน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เปียกมาก
เราโทรศัพท์ คุณจะแต่งทางยูบินต่อ
โอ้เท่
กับอาเหลียง
โอ้
โอ้โห
แต่งทางยูบินกับอาเหลียง เสื้อผม
เหรอโทษ
กลายเป็น เสื้อผมกลายเป็นผ้าขี้ริ้วไปแล้ว แค่ชั่วข้ามคืนแล้วเสื้อผ้า
เอา
จากเสื้อที่จากแบทซิตนะ กลายเป็นผ้าขี้ริ้วแค่ชั่วข้าม
test
เอาม้วนพร้อมเลย
คืน คนเราใช่ไหมเนาะ บางวันก็กลายเป็นแค่เศษบางวันก็มีคุณค่ายกขึ้นมาบูชา
โอ้ยจะเสียพูดแปลกๆนะ
ใช่ บางวันก็ทิ้ง
ม้วน
สูงไป
ขว้างไปทิ้งทางขยะบ้าง
เสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟไม่ได้
ลูกออกมาแล้วทิ้งขยะบ้าง
ม้วน
ตึงโอ้โห
พอมันมีนิทานเรื่องหนึ่งที่สอนใจ คุณพ่อจะเอาปู่ไปทิ้ง บอกว่าเอาฉลอมมาแล้วใส่ปู่ไปทิ้งทำไมล่ะทำไมล่ะพ่อปู่แก่แล้วลูกจะไปทิ้งแล้วพ่อเหลือฉลอมด้วยนะทำไมล่ะลูกเดี๋ยวเอาไปใส่พ่อตอนแก่คิดได้
ดูม้วน โอเค
นะตัวเองไม่กล้าทิ้งพ่อ แล้วลูกมันก็จะทิ้งเราเหมือนกัน ทิ้งปู่แล้วเก็บฉลอมไว้นะพ่อทำไมล่ะเอาไว้ทิ้งป๊าป๊าตอนแก่
เอาเลยครับ 0-0
นี่นิทานสอนใจ
โอ้โหเปียก
โอเค
สอนใจน้องพิน
เปียก
ต้องใช้ผ้าชุบมือ
เบาๆโอ้โหใส่เหลือเกิน
แค่ลงอย่างเดียวเต้
โอ้ชะลอไม้สาม
ใช่ 0-0
โอ้ชะลอไม้สาม
ให้หนึ่งหนึ่งเลยเต้
ระวังลมนะ
โอ้โห
ให้หนึ่งหนึ่งเลย
ดึงยากเลย
ให้ดึงให้ดึง
ระหว่างเหน่งไวน็อตกับเอ็มสุรศักดิ์อะไรเนี่ย เอ้า
ให้ดึงให้ดึง
3-0
ดึงใจเลย
โอ้ โอ้ย
ถ้าได้ซ้อมนะ
เสียว เสียวมากกระแทก
เน่ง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 
ถ้าได้ซ้อมสักทีนะมา
กระแทกเต็มหน้าเลย เปียกอีกแล้ว
เดี๋ยวยืนต่อ
น้ำหยด
อืม
ข้อมือผมไม่ไปเลย
เปียกมา ม้วนมา
โอ้โหเปียกครับโอ้โห
ครบแล้วเปียกไปหมดเลย
ผมเล็งให้เลยเนี่ย
เปียกอะไร
นี่
โอ้โห
นี่
สวยนะ
เขาสวยแล้วสวย เอาหนึ่งเด้งเลยมา
คือ2 วันอย่างนี้เพื่อนไม่ได้เลย
โอ้โห
มีวันเดียวนี้เพื่อนไม่ได้
เมื่อกี้รออยู่
เต็มข้อเลย
เท่าไหร่ครับตอนนี้2 โลนะ
2-3
ผู้เบิกบาน
4-2ตัวประเทศ
โอ้เปียกใช่ไหม
ไม่ใช่ผมเนี่ย
ผมยังไม่พร้อม ผมเชียร์ไม้
โอ้โหแบ็คเมื่อกี้สุดยอด
เป๊ะไหมเป๊ะไหม
โหดมาก
เน่งเน่งเน่ง เอาไป เอาไป
โอ้โหลง
เต้เป็นคนหนึ่งที่ชมคุยจากใจมาว่าแบ็คเทพมากชมให้
แล้วลง
ลง
ผมฟังไม่ได้พูดเอง แต่ว่าโฟไม่ได้ชมนะ
เอาม้วนไป
โอ
แบ็คเนี่ยช้มอยู่แต่โฟไม่ได้ชมนะ
นี่เลย ยังไงก็ไม่ขึ้น
โฟเนี่ยมอไซค์ล้มอย่างนี้ แบ็คอย่างนี้
ยังไงก็ไม่ขึ้นเปียกน้ำเมื่อกี้
ไงก็ไม่ขึ้น
อ่ะเจ๊มา
ไป
ถ้าเป็นโค้ชบอลแล้ว
อืม
ลูกเบี้ยวจะรู้เพราะแกหมุนก่อนโค้ชบอลแพทนนท์
สุดยอด
แกจะหมุนอยู่
ลงจากขวาตายซ้ายสลง
เจ๊มา
ซ้ายแท็กซี่
โอ้ย
นี่เลย
โอ้ ย
มาเลย
เรา เจอโค้ชบอลเราก็ต้องรีบเก็บบอลแล้วก็
สุดยอดครับ ไม่ทัน สุดยอดมากของสุด
กับแพท
หวังชูควินมันอย่างนี้แหละหวังชูควิน
แต่ก่อนเจอกัน
ม้วนไป
แต่ก่อนโตได้อยู่นะตอนเทปตอนเด็กๆแพทน้อย
เจ๊มา ไม่ท็อปเลยคนนี้
เหนื่อย
แพทน้อยกับเต้ใหญ่
ไม่ท็อปเลย
เปียก
เต้ต้องทันแน่นอนสมัยนั้นแพทโคราชเด็กน้อย
แอคโคล่า
ทีมเขตแห่งแพทโคราช
โอ้
โอ้โห
แพทบอล ทันสมัยนั้น
ที่ไปทันแพทนภพาอะไรพวกเนี้ย
4-5 ปีแล้ว
ไหนวะเนาะแต้ม
พัชราภา
6-4 ไป
ไม่ได้
โอ้โหเริ่มเล็งแล้วเว้ย
ดิจิตอลบอลเลตเราจะแจกตุ๊กตาดิจิมอนให้
งานเข้าเลยพี่ 6-5
10,000 บาททุกคน
เออ
ไม่ได้
ดิจิมอนบอลเลต
5-7
รูปตุ๊กตา
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เจ๊
คือคุณลุงเขาบอกว่ามันไม่ได้แล้วเหรอดิจิตอลวอลเล็ต
เอาใหม่ดิ
โอ้โห
ผมพูดเล่นผมก็ไม่รู้
โอ้โหวางแบบวงเลย
ผมยังไม่เป็นนายกผมก็ไม่รู้
โอ้ยที่นี่เขาวางอย่างนี้กันอยู่เนี่ย
ยอด
แต่นายกยังไม่รู้เลย
เราพุ่งทิ้งก่อนพุ่งทิ้ง
เอากุ้งกิ้ง น้องกุ้งกิ้ง
สงสัยบารมีจะไม่ถึง
พยายามไม่ให้ซ่อมสูง
เอา
ต้องเบสิกแล้ว
เจ๊มา
ดึง
นี่เนี่ย
โอ้ย
ลอยๆแบบ no spin
โอ้
แตะแรงออกแตะสั้นติด
เจ็ดเท่า
ลูกไม่ขาว
เน็ต
เน่งเน่ง
ดูจากการจ่ายบอลแล้วครับเขาจะเป็นตัวยืนคนต่อไป
ไปนะ
โอ้โห
ยังไม่รู้ถ้าเขา comeback นะ ตัวยืนที่เหลืออยู่
เจ็ด
มันหยุดเลยอ่ะ
ผมได้บอลสวยไปสองลูกแล้ว
บ้านใกล้ด้วย ซื้อน้ำตาลซื้อแป้งแม่รอจะนวดแล้ว5
ไอ้เจ๊
ทุ่มจะนวดแล้ว
ซื้อน้ำตาล
น้ำ
โอ้ลา
ตาลขึ้นลาเลย
ไปเจ็ด เจ๊มา
โอ้โหเบา เราก็ไปอุ้มซะ
เก้า
จริงๆตอนนี้นะมันหลากหลาย เขาอ่านสูตรเสือมา
หนักๆหน่อย
เจ๊มา
เปิด
เขา
มา
เปิดโอ้โห
อ่านสูตรเสือมา
เปิดแล้วก็รวบใช่ไหม จังหวะที่สอง
รวบแล้วก็ม้วน
นี่ต้องหาก๊อปปี้เหลี่ยมเต้แล้วตอนนี้
ม้วนแล้วก็สวบ
เจ๊มา
สวยครับ
นี่โอ้ย
รออยู่โอเค
คนนี้นี่รอแรมปีนะสองคนนี้จะโคจรมาพบกันอ่ะเรารอกันแรมปีเลยนะ
เจ๊แล้วไปเรื่อยเจ๊ ไป เอาได้ไหมเจ๊
ได้ครับโอ
โอ
แต่รู้ป่ะ
้
้
แรม 15 ค่ำ
เสียดาย
เอาพี่เชิญครับเล่นกับน้องเลย
เป็นแรมปี
เซตหนึ่งเซตหนึ่งเล่นกับน้องเลย
โอ้โหไปจิ้ม
เหงื่อไหลตลอดเวลายังก๊อกเลย
เอ็มเมนสกิล
เด็กผมคนหนึ่งเวลามันนั่งมันชอบขาจิ้มตูดขาจิ้มตูดนั่น เด็กพิการ